สวัสดีค่ะ วันนี้นะเราจะไป ที่
In one and a half miles, take the exit toward Florida four oh eight East.
Titusville <laughs> เพราะว่าเราสั่ง คือจริงๆอ่ะ เราซื้อของที่ Home Depot แล้ว Home Depot นี่มันจะเป็นร้านเหมือนขายของเกี่ยวกับซ่อมบ้าน พวกเหมือนคล้ายๆ Home Pro บ้านเราเนาะ ก็คือ Home Depot นี่เขาจะมีแทบทุกเมืองในอเมริกาเลยนะคะ แต่ว่าเราอ่ะสั่งโต๊ะ โต๊ะที่เอาไว้นั่งหลังบ้านอะแล้วทีนี้ Home Depot ที่เมืองเราอะมันไม่มีมัน out of stock แล้วเราก็search ว่า แล้วมันมีที่ไหนอีกบ้างที่แบบนับจากรหัสไปรษณีย์เรา มันก็จะ radiation ออกไปว่า มันจะมีที่ร้านไหนบ้าง ซึ่งใกล้ที่สุดที่มันมีอยู่ก็คือ Titusville ซึ่งมันประมาณหนึ่งชั่วโมงจากบ้านเรานะคะ เราก็คือจะสั่งแล้วเราก็จะขับรถไปไปรับของนะ เพราะว่าของนี่มันก็ประมาณห้าร้อยเหรียญนะคะ ก็ก็แพงอยู่ แต่แต่มันก็ใช้ได้นานไง มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ เราก็จะขับรถไปรับกัน แต่ก่อนที่เราจะไปเอาของเนี่ย คือเราสั่งออนไลน์แล้ว แล้วเราก็ place order เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ส่ง message มาบอกเราแล้วว่าออเดอร์เราเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณจะมารับมารับได้เลยอะไรเงี้ย แต่คือเราขับรถไปอยู่ไง แล้วทีนี้เราก็จะไปกินข้าว ร้านโปรดของเราเอง ซึ่งปกติเราจะมากินข้าวร้านนี้ประมาณเดือนละครั้งได้ Right, we go to Chuy's like pretty much every month.
Uh, yeah, a couple times a month.
Yeah. What the heck? มันมีรถสปอร์ตสวยใช่แต่แบบมาจอด
A lot of stop and go traffic.
<laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนที่ชูวี่จะเป็นร้านอาหารเม็กซิกันบวกกับเท็กซัสเขาเรียกว่า Tex-Mex right?
Yeah.
Tex-Mex เขาจะเรียกว่า Tex-Mex ก็คือเท็กซัสบวกเม็กซิกันก็คือจะไม่ใช่แบบ originally from Mexican แต่ว่ามันจะผสมแบบเท็กซัสด้วยอะไรเงี้ยเท็กซัสก็คือเป็นรัฐหนึ่งของอเมริกา ก็อร่อยนะ เป็นร้านที่เรามากินตลอด แล้วมันก็แบบ ราคามันก็ปานกลางไม่ได้แพงมาก โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางไป Titusville นะคะ ก็คืออันนี้ก็คืออากาศที่ฟลอริดานะ ตอนนี้ เก้าสิบห้าดีกรีฟาเรนไฮต์นะคะ ก็คือร้อนมากอะประมาณ สามสิบ องศาได้ แล้วก็จะเห็นว่าฝนก็ตกทั้งๆที่แบบแดดออกเงี้ยนะ ก็คือฟลอริดาจะเป็นแบบนี้คือแบบตอนเช้าแบบฝนตก แล้วก็ฟ้าสว่างใสปิ้งเหมือนไม่เคยมีฝนตกเลย ก็ก็ก็เป็นนะคะฟลอริดาจะเป็นอารมณ์แบบนี้คือแบบว่าถ้าฝนตกแรงๆเงี้ยจะไม่แบบตกทั้งวันทั้งคืนเหมือนที่เมืองไทยเนาะที่ไทยนี่จะตก รินรินทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ย แต่คือที่นี่จะเป็นแบบว่า เออตกแป๊บนึงแล้วก็หายตกแล้วเห็นไหมตอนนี้ก็หายตกแล้ว แล้วก็อาจจะตกอีก แต่ก็ฟ้าก็แบบใสสว่างอีกแล้วอะไรเงี้ย
Yep.
It's different. Did they want a face mask still? Hi, we good. Oh, two. The color is so pretty. Thank you. นี่ให้สแกนเมนูตรงนี้ก็คือเราสแกนแล้วมันก็จะมีเมนู pop up เลยอ๋อ they have enchiladas. อันนี้คือ special ของวันนี้
You can get that, and I can get the fajita.
No, I want fajita. I want fajita. เดี๋ยวขอดูเมนูก่อนนะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเมนูนะ อันนี้จะเป็นส่วนของ appetizer ของร้านนะคะ ซึ่งเราจะไม่ค่อยสั่งหรอก appetizer แล้วต่อมาตรงนี้ก็จะเป็น burrito กับ taco นะคะ แล้วตัวนี้ตัวสุดท้าย อันนี้ก็คือเราจะสั่งประจำก็คือเรียกว่า fajita นะคะ ก็คือจะสามารถสั่งได้คนได้กินได้ทั้งสองคนเลย
โอเค พอเราเข้ามานะ เราก็จะได้เขาก็จะมารับออเดอร์เราไปแล้ว เขาก็จะมีชิปให้ แล้วก็จะมีซาลซ่า What is this one called?
I don't know.
It's
Maybe spinach salsa?
it's like a white sauce because sometimes people like white sauce, but basically this one is really good.
Maybe maybe broccoli or spinach?
อันนี้ก็จะอร่อยมากนะ มันจะเป็นเปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็แบบ juicy อ่ะเหมือนก็ดูเพดานเขานะ เก๋เวอร์
Oh, hubcap.
มีหลายยี่ห้อเลย มี Cadillac Ford เต็มเลยเขาตกเนี่ย
Oh, free appetizer.
<laughs>
Oh,
Oh, they have all the dog picture.
you didn't notice it?
No, I just go straight to the restroom. Okay.
We need to bring in a picture of Sarge.
Hours. Oh, that's so cute. เขาตกแต่งร้านด้วยรูปหมาอือน่ารัก
That's Elvis เหรอ
Yeah, that one is.
อันนี้ก็คือ Elvis นะคะ อ๋อเขาแต่งร้านสวยนะ อาหารมาแล้วนะจ๊ะ Oh, it's a lot of cheese.
Ooh, that's big.
<laughs> Thank you.
You're very welcome. You guys like anything else? Another Coke?
เออ
Uh, yeah, another coke.
Gotcha, for sure.
ก็คืออันนี้ที่เราสั่งเราจะเรียกว่าฟาฮิชา ก็คือจะเป็นสเต็กแล้วก็มีผักอยู่ข้างล่าง แล้วก็จะมี bean fry แล้วก็มี rice ด้วยนะ แล้วก็มีชีส ซึ่งปกติอ่ะมันจะเป็นสลัด แล้วก็มี
Right.
guacamole แต่ guacamole นั่นก็คือเหมือนเอ่อซอสที่ทำมาจากอะโวคาโด แต่เรากับแฟนอ่ะไม่กินก็เลยจะเอาแค่ชีสอย่างเดียวนะจ๊ะ ไม่ค่อยอ้วนเลยเท่าไหร่ And I like rice and you like the beans. แล้วก็อันนี้นะ
<laughs>
ก็จะคือแผ่นแผ่นแป้งของเม็กซิกันนะ เขาจะเรียกว่าตาติยา ก็อันนี้จะทำสดใหม่ทุกครั้งที่มีออเดอร์นะคะ ก็จะใส่นั้นเข้าไป จะใส่ไอ้ข้าวก็ได้นะ แต่ แล้วแต่แล้วแต่คนชอบ
And it's uh, sanitized. So you're gonna be the first one to open it.
<laughs> แล้วก็มีสเต็ก ซึ่งร้านเนี้ยเขาให้ชีสเราเยอะมากเลยนะ เพราะร้านอื่นเขาจะให้ชีสเราแค่นิดเดียว คืออันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เรามา location นี้นะ ปกติเราจะไปที่ iDrive แต่ว่าพอดีวันนี้แบบว่าขับผ่าน แล้วมันใกล้ที่สุดก็เลยแวะกินที่นี่นะ แล้วก็ชีส
Ooh.
แล้วก็กินแบบนี้
And you fold it and then take a bite.
<laughs> โอเค <laughs> You act like Mark Wiens. <laughs> ก็คือซอสเนี่ยเราเพิ่งถามพนักงานเสิร์ฟนะว่าเพราะปกติเราไปที่สาขาอื่นน่ะ เขาจะไม่มีให้เราก็เลยถามว่าเอออันนี้มันเป็นของใหม่เหรอ เขาบอกว่าไม่ใช่ อันนี้มันเป็นของ company นั่นแหละ คือปกติอ่ะเขาก็ควรจะเสิร์ฟมาพร้อมกันอะไรเงี้ย ซึ่งสาขาเนี้ยเขาบอกว่าลูกค้าสั่งอันนี้เยอะมาก ซึ่งมันจะเป็นเหมือน ranch ranch แล้วก็ผสมกับฮาโลปิเนียก็คือพริกพริกสีเขียวๆใหญ่ๆหน่อยอ่ะ ก็คือแบบมันจะมีรสชาติแบบว่าเปรี้ยวๆนิดนึงของ ranch แล้วก็มีความแบบมีสมุนไพรแล้วก็มีฮาโลปิเนียอยู่ในนั้น ก็คือเผ็ดนิดนึงอะไรเงี้ย คือแบบเราเราก็ชอบนะโอเคขออนุญาตไปกินก่อนนะจ๊ะ
Yeah.
Ready? ก็คือตอนนี้เรากินเสร็จแล้วนะคะ ก็อันนี้เราเอากลับบ้านนะ เรากินกันไม่หมด ก็จะได้เยอะเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไว้กินตอนเย็น แล้วคือราคาก็นี่นะคะ
สามสิบหกหนึ่งเก้าก็ถือเป็นราคาปกติของอเมริกานะแล้วอย่าลืมว่าคุณต้องให้ทิปพนักงานด้วยนะคะ เพราะว่าพนักงานเสิร์ฟอะเขาทำงานได้ได้ค่าแรงไม่เยอะ คือการที่เขาเสิร์ฟเขาก็คือแบบจะให้ทิปแล้วคนที่เสิร์ฟเราอะเขาดีมากเลย วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ้านแล้วนะ สรุปว่า เราไม่ได้ของ เราไม่ได้เก้าอี้ เราไม่ได้โต๊ะ เราไม่ได้ patio set นะจ๊ะ ก็คือเราอะสั่งออนไลน์แล้วใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่า เออ ready to pick up แล้วอะไรเงี้ย ก็คือเราก็มาถึงปุ๊บ เขาก็เอาของมา แล้วมันใหญ่มาก มันเข้ารถ เอส ยู วี ไม่ได้ เราก็เลย เอ้า เราต้องทำยังไงเนี่ย แล้วพนักงานก็บอกว่ามีทางเดียวก็คือคุณจะต้องเช่ารถ truck ของของบริษัทน่ะ Home Depot อะ แล้วก็ขนของกลับ แต่ว่าประเด็นแล้วเราก็ถามว่าอ้าวแล้วถ้าเราเช่ารถ truck แล้วเราอ่ะคืนรถ truck ที่ Home Depot แถวบ้านเราได้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้ คุณก็ต้องขับรถ truck มาคืนที่นี่ เราก็เลยเอาตายแล้ว อันเนี้ยมันก็ไกลจากบ้านเราชั่วโมงหนึ่งใช่ปะเราต้องขับขนของกลับไปบ้าน แล้วก็ขับรถกลับมา คือเข้าใจไหมเราต้องขับรถคนละคันกับแฟน เพื่อที่จะขนของกลับไป แล้วก็ขับรถกลับมาอีก เพื่อจะมารับแฟนกลับไปด้วยกันอะไรเงี้ย คือแบบมันเยอะมาก แล้วเราก็เลยถามว่า อ้าว ถ้าอย่างนั้นอ่ะ บริษัทคุณอ่ะมี Delivery ถึงบ้านไหม ถ้างั้นก็ทำ Delivery ละกัน แล้วเขาบอกว่า Delivery มี แต่ว่ามันแปดสิบเหรียญนะ คุณจะยอมจ่ายไหม เราก็เลยว่า เออ จ่ายไปเลยแม่งแบบเสียเวลาไปกับสามสี่ชั่วโมง เพื่อที่จะขนของเนี่ยนะ คือแบบมันไม่ make sense อะแล้วมันก็จะเสียเวลาเราด้วย แล้วเราก็ต้องเติมแก๊สให้ คือค่าเช่ารถก็สามสิบเหรียญ ค่าเช่ารถ truck สามสิบเหรียญ ค่าเติมน้ำมันอีก แล้วต้องเติมน้ำมันสองคัน Be careful, that's the police car.
I know.
ก็คือมาคิดคำนวณดูแล้วอ่ะ ไหนจะต้องเติมน้ำมันรถสองคัน ค่าเช่า truck ไหนต้องเสียเวลาอีกสี่ชั่วโมง แล้วว่าเออแปดสิบเหรียญแม่งถ้างั้นก็ delivery ไปบ้านเลยละกันเงี้ย แล้วก็เลย return ของแล้วก็ซื้อใหม่ให้เป็นแบบ delivery ไปที่บ้านอะไรอย่างงี้นะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ